ผู้ชมครับขยับมานี่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งประเด็นเพราะว่าคือเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับแล้วก็มีคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเยอะเลยครับแล้วก็กลายเป็นว่ามีผู้เสียหายออกมาต่อเนื่องนะฮะมีผู้เสียหายแทบทุกวันกรณีของแก๊งรุ่นพี่ที่สาดน้ำซุปร้อนใส่รุ่นน้องอย่างล่าสุดเนี่ยนะฮะมีผู้เสียหายเป็นผู้หญิงมาจากจังหวัดระยองก็ล่าสุดออกมาเพื่อขอความช่วยเหลือจากทางคุณกันจอมพลังบอกว่าถูกติดตามแล้วก็ถูกทำร้ายเนี่ย3
ค่ะ
ครั้งด้วยกันฮะ นี่คือคุณเฟิร์นนะฮะ คุณเฟิร์นเป็นผู้เสียหายเดินทางมาจากจังหวัดระยองครับมาขอความช่วยเหลือจากกันจอมพลังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นปลายปี 66 ครับ
อืม
มาจากคลิปที่ผู้เสียหายเนี่ยถ่ายลง TikTok เป็นบรรยากาศห้องของเพื่อนในแก๊งโอชิครับโดยคลิปเนี่ยกลายเป็นไวรัลครับตอนนั้นแล้วก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าห้องคุ้นๆต่อมาจึงรู้ว่าเขาเคยมีสัมพันธ์กับเจ้าของห้องแต่ไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วจากนั้นก็ผิดใจกันครับเพราะว่าคู่กรณีเนี่ยคิดว่าผู้เสียหายแอบไปคุยกับผู้ชายเจ้าของห้อง จากนั้นมีการยกพวกมาครับตามมาถึงที่ห้องพักแม้จะเข้าไปหลบที่บันไดหนีไฟแล้วแต่สุดท้ายเขาก็โดนตามหาจนเจอแล้วก็ถูกทำร้ายยังไม่พอถัดมา1 สัปดาห์ไปเจอกันครับโดยบังเอิญกับกลุ่มคู่กรณีในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ไปเจอที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยโดนลากเข้าไปในห้องน้ำครับแล้วก็ถูกซ้อมอีกครับนี่ครั้งที่2ถัดมาครับครั้งที่3ประมาณสัก2 สัปดาห์ต่อมาครับถูกทำร้ายถึงขั้นใบหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดครับเพื่อนๆเนี่ยพากลับห้องนะฮะไม่กล้าพาไปโรงพยาบาลเนื่องจากว่ากลัวว่าจะเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุอีกนะฮะแล้วจากนั้น ก็ย้ายที่อยู่ไปอยู่ที่จังหวัดระยองเลยครับ
อืม
ย้ายไปอยู่ที่อื่นเลยครับทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะครับเขายอมรับบอกว่า เอาจริงๆนะไม่กล้าแจ้งความ เพราะว่ากลัวเนื่องจากว่าโอชิเคยพูดเอาไว้ โอชิบอกว่าเขาเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานของอัยการ ไม่ต้องไปแจ้งความหรอกประมาณว่าแจ้งความไปก็เท่านั้น
อืม
เป็นลูกหลานอัยการ ส่วนตัวพีมกรณีนี้นะครับผู้เสียหายคุณเฟิร์นเนี่ยบอกว่าส่วนของพีมเนี่ยไม่เคยเจอแล้วก็ไม่รู้จักกันมาก่อน ส่วนที่เพิ่งออกมาร้องกับกันจอมพลังเพราะว่ามีรุ่นพี่เนี่ยส่งคลิปมาให้ดูซึ่งคลิปเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อน นี่ผู้เสียหายรายล่าสุดที่เกี่ยวเนื่องกันกับกลุ่มนี้รุ่นพี่ LGBTQ
ส่วนคุณกันนะคะคุณกันจอมพลังหลังจากที่รับเรื่องตั้งแต่เคสแรกที่สาดน้ำซุปร้อนเนี่ยเขาบอกว่าเคสนี้ตัวเองจะไม่ปล่อยไว้นะคะจะตามขุดให้หมดไม่ปล่อยให้ใครลอยนวลแน่นอนเนื่องจากว่ายังมีอีกหลายคนค่ะที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีสำหรับกรณีของโอชิทำคนโดยไม่มีเหตุผลอยู่แล้วเพื่อนบอกให้ทำก็ทำ
ครับ
โดยอ้างว่ากลัวเพื่อนไม่รัก
ครับ
นี่คุณกันบอกนอกจากนี้นะคะคุณกันจอมพลังได้ลงพื้นที่ค่ะไปที่แฟลตในย่านคลองเตยไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของพีมบอกว่าจะให้กำลังใจนะส่วนตัวเนี่ยสงสารแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของพ่อแม่ จึงขอร้องสังคมว่าอย่าไปโจมตีพ่อแม่เลย
ครับ
ส่วนตัวของคุณกันเนี่ยเชื่อว่าคงไม่มีพ่อแม่คนไหนเนี่ยอยากจะให้ลูกตัวเองไปทำร้ายคนอื่นแบบนี้แน่นอน นะคะ
เนี่ยพ่อแม่เมื่อวานนี้ระหว่างที่ทางคุณกันจอมพลังไลฟ์เนี่ยก็เห็นว่าคุณพ่อของพีมนี่ก็ร้องไห้อยู่ช่วงสองช่วงเลยนะ
คือเราจะทำอะไรคุณผู้ชมเด็กๆฟังนะมันเดือดร้อนไปถึงคุณพ่อคุณแม่
ครับ แล้วก็เนี่ยเป็นหนี้เป็นสินนะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยไปกู้เงินมาเพื่อมาจ่ายค่าเทอมเพราะพีมบอกว่าจ่ายค่าเทอมนะตอนนี้ก็เป็นหนี้เป็นสินเนี่ยฮะกลายเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้เกิดขึ้นก็เลยลงพื้นที่ไปดูที่คลองเตยนะครับของคุณกันจอมพลังเอาทีนี้ส่วนความเคลื่อนไหวทางคดีคุณผู้ชมครับ
ไม่ใช่เราคนเดียวใช่ ของเตยค่ะ
ตำรวจสภ.คลองหลวงนี่จับกุมคนนี้คือตะวันครับตะวันหรือโปเต้อายุ 23 ปีคนนี้เพื่อนของพีม จับกุมเนื่องจากกรณีของการขายบุหรี่ไฟฟ้าในข้อหาช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่าย และเมื่อวานนี้ก็มีพ่อเลี้ยงกับแม่แล้วก็เพื่อนๆของโปเต้เนี่ยเข้ามาเยี่ยมก่อนที่จะเผยว่าโปเต้มีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็เบื้องต้นเตรียมเงินมาเพื่อประกันตัวลูกด้วย ส่วนทางตำรวจเองพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรปราสาทครับผู้กำกับการสภ.คลองหลวงท่านบอกว่าการจับกุมโปเต้พร้อมกับของกลางประกอบไปด้วยบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็มีการสอบปากคำกันเนี่ยนะครับมีการแจ้งข้อหาครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าโดยผิดกฎหมายครับซึ่งตัวโปเต้เองก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับแล้วก็มีการกล่าวอ้างบอกว่าตัวเองเนี่ยต้องการเลิกขายบุหรี่แล้วแต่ว่าถูกข่มขู่จากทีมแต่เงินที่ได้จากการค้าขายก็เข้าบัญชีผู้ต้องหานะครับ มีการขอประกันตัวออกไปในวงเงิน 50,000 บาทส่วนกรณีที่แฟนของโปเต้ที่เอาบุหรี่ไฟฟ้าไปทิ้งตอนนี้ผู้กำกับท่านบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติม ส่วนคดีทำร้ายร่างกายครับ คดีทำร้ายร่างกายก็มีกรณีที่ไอซ์เนี่ยอ้างว่าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุได้มีการนำหลักฐานบางส่วนมายืนยันกับพนักงานสอบสวนแล้วก็ยื่นหลักฐานเพื่อขอความเป็นธรรมในส่วนนี้ต้องรอการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับซึ่งสุดท้ายหากมีหลักฐานชัดเจนว่าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุตำรวจก็จะทำเรื่องเพื่อยื่นขอเพิกถอนการฝากขังแล้วก็จะสั่งไม่ฟ้องซึ่งในคดีแบบนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายไม่เน้นเอาผู้ต้องหามาลงโทษแต่เน้นเอาผู้กระทำความผิดมาลงโทษนี่ฮะความเคลื่อนไหว ที่เป็นผู้เสียหายรายล่าสุดแล้วก็ความเคลื่อนไหวทางคดีก็คงต้องตามกันต่อครับมีความเคลื่อนไหวทุกวันเลยฮะเรื่องนี้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ